หลังจากเผยหน้าตาของเวอร์ชันต้นแบบอย่าง Mercedes-Benz CLA อย่างเป็นทางการ ล่าสุดก็ได้เปิดตัวรุ่นขายจริง มาดูกันว่าตัวรถจะเป็นอย่างไร เห็นได้ชัดว่าเส้นสายของรุ่นขายจริงนั้นแทบไม่ต่างกับตัวต้นแบบเลย แต่จะมีการขัดเกลาให้ดูสปอร์ตขึ้น เริ่มจากด้านหน้าก็จะทำเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนบนก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มีให้เลือกทั้งเกรดปกติที่ชื่อ แอล อี ดี Performance กับเกรดหรูที่ชื่อ Digital Light แอล อี ดี พร้อมเส้นตรงกลางที่เชื่อมระหว่างไฟหน้า และไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี ในตัว ส่วนกระจังหน้ามีการตกแต่งโครเมียมที่เส้นแนวนอน โลโก้ดาวสามแฉก และกรอบรอบๆ พร้อมกับรายละเอียดที่จะมาเป็นแบบดาวสามแฉกเต็มพิกัด ส่วนเวอร์ชัน อี วี แน่นอนว่ากระจังหน้าจะต้องเป็นแบบปิดทึบ แต่คราวนี้โลโก้ดาวสามแฉกให้มาจัดเต็ม พร้อมไฟเรืองแสงที่ทำให้ดูหรูหราขึ้น ส่วนกันชนหน้าก็จะมาเป็นแบบทรงสปอร์ต ตามสไตล์เวอร์ชัน เอ เอ็ม จี ที่เราคุ้นเคยกัน แม้จะเป็นโฉมใหม่ แต่เส้นสายด้านข้างก็ยังคงเอกลักษณ์เดิม นั่นก็คือตัวแนวกระจกหน้าต่างก็จะโค้งมนรับกับเส้นสายของตัวรถ พร้อมกับกระจกมองข้างกรอบสีดำ โดยมือจับประตูก็จะมาเป็นแบบซ่อนรูป ตกแต่งด้วยโครเมียม และไฟ แอล อี ดี เพื่อให้มองเห็นตอนกลางคืนได้ง่ายขึ้น หลายคนสงสัยว่าทำไมเส้นของประตูกับกระจกถึงไม่สัมพันธ์กัน ไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะรถรุ่นนี้ประตูจะมาเป็นแบบ frameless เหมือนดีพอลหลายๆรุ่น พอเปิดออกมาปั๊บ แน่นอนว่าจะออกมาเพียงแค่ประตูส่วนล่างกับกระจกเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าจะไม่มีกรอบส่วนบนแต่อย่างใด ส่วนล้ออัลลอยก็จะมีขนาด สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นิ้ว แน่นอนว่าลายที่เห็นนั้นก็จะมาเป็นแบบก้านถี่ๆรมดำ ซึ่งจะมีอารมณ์สปอร์ตแบบจัดเต็มระดับหนึ่ง ส่วนด้านหลังเห็นได้ชัดว่ารับอิทธิพลจาก Mercedes-Benz อี คิว อี และ อี คิว เอส ชัดเจน โดยจะมีไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ที่ยาวต่อเนื่องกัน โดยส่วนที่ติดกับตัวถังรถก็จะมีลายดาวสามแฉกและครึ่งวงกลมส่วนล่างแบบ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ พร้อมกันชนหลังที่มีลวดลายสปอร์ตขึ้น และสปอยเลอร์หลังก็จะมาเป็นแบบคิ้วดำ และที่สำคัญไม่ว่าจะซื้อ ซี แอล เอ รุ่นไหนก็จะได้หลังคากระจกกันทุกรุ่น เรียกได้ว่า Mercedes-Benz งวดนี้ใจถึงมากเลยครับ ในเบื้องต้นสีตัวรถจะมีอยู่สองทางเลือก แต่ในภายหลังจะมีการเพิ่มอีกกี่เฉดนั้น อันนี้ต้องมาลุ้นกัน ขนาดตัวถังจะปรับปรุงให้ใหญ่ขึ้นทุกมิติ ทั้งความยาวที่เพิ่มขึ้น สามสิบห้า มิลเป็น สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม มิลลิเมตร กว้างขึ้น ยี่สิบห้า มิลลิเมตร จนเป็น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร สูงขึ้น ยี่สิบเก้า มิลลิเมตร จนเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตร และฐานล้อยาวขึ้น หกสิบเอ็ด มิลลิเมตร จนอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ภายในห้องโดยสารเหมือนกับเวอร์ชันต้นแบบเลยครับ ก็จะมีความเรียบง่ายและดูชัน ซึ่งจะมีการตกแต่งด้วยวัสดุนุ่ม และไฟ ambient light ที่สามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ สี ยี่สิบ ความสว่าง และที่สำคัญ รุ่นไหนถ้าไม่มีจอตรงฝั่งผู้โดยสาร แผงนั้นก็จะกลายเป็นไฟ Ambient Light ในตัว ซึ่งจะมีโลโก้เบนซ์เต็มไปหมด โดยโทนสีนั้นก็จะมีทั้งสีดำตัดเบจที่ดูหรูหรา และสีดำตัดเทาที่จะให้อารมณ์สปอร์ตอย่างเห็นได้ชัด โดยตัวจอนั้นฝั่งผู้โดยสารกับจอกลางจะใหญ่ถึง สิบสี่ นิ้ว แต่จอคนขับจะหดลงเหลือ สิบจุดเก้า นิ้ว สามารถวัด Head Up Display มาให้อีกหนึ่งจุด ซึ่งจอกลางนั้นก็จะมาพร้อมกับระบบ Infotainment อย่าง เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เวอร์ชันสี่ ที่คราวนี้จะมีระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วย ไม่ว่าจะเป็นระบบสั่งงานด้วยเสียง Virtual Assistant ที่ทำงานร่วมกับ ChatGPT และ Search Engine อย่าง Microsoft Bing อีกทั้งยังมี Google Gemini สำหรับหาสถานที่ต่างๆผ่าน Google Maps อีกด้วย แถมตัวแผนที่เองก็จะมาเป็นแบบ สาม มิติ เรียกได้ว่าพันธมิตรครั้งนี้แข็งแกร่งมากๆ เนื่องจากว่าไปเอาตัวเป้งอย่าง Google กับ Microsoft มาร่วมกันทำระบบ Infotainment นั่นเอง รองรับการดูวิดีโอสตรีมมิ่งซึ่งจะมี Disney Plus และ Live มาเป็นพันธมิตรหลัก โดยระบบเสียงนั้นจัด Burmester มาเลยถึง สิบหก ลำโพง แถมมี Dolby Atmos มาให้อีกต่างหาก แต่ถ้าใครไม่ชอบฟังเพลง ก็จะมีเสียงสังเคราะห์สำหรับการเร่ง ซึ่งก็จะมีรายชื่อเพลงดังต่อไปนี้ ส่วนระบบปรับอากาศก็จะมีทั้งแบบโซนเดี่ยว และแยกฝั่งซ้ายขวา ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีระบบกรองอากาศมาให้เหมือนกับรุ่นพี่หรือเปล่า ซึ่งตัวช่องแอร์นั้นก็จะอยู่ด้านล่างสุดเหมือนกับรถยนต์สมัยนี้ พร้อมกับคอนโซลกลางก็จะมีความอเนกประสงค์ประมาณหนึ่ง แน่นอนว่าจะมีปุ่มควบคุมมาให้เท่าที่จำเป็น รวมถึงที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ที่วางแก้ว และกล่องคอนโซลขนาดใหญ่ ตลอดจนช่องเก็บของด้านล่าง ที่จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ถึง สอง ตำแหน่ง ส่วนคนขับจะมาพร้อมกับพวงมาลัยดีไซน์ที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีในเบนซ์หลายๆรุ่น และที่สำคัญการควบคุมนั้นก็จะมาเป็นแบบแตะสัมผัส ซึ่งจะทำเป็นแบบ สอง ชั้นตามระเบียบ พร้อมแป้นเหยียบที่จะทำเป็นแบบอลูมิเนียมในรุ่น เอ เอ็ม จี เช่นกัน ดีไซน์แผงประตูก็จะมีความแปลกล้ำตามสไตล์ของ ซี แอล เอ แน่นอนว่าจัดไฟ Ambient Light ทั้งบริเวณประตูและมือจับที่จะมาเป็นแบบทรงปราดเปรียว มีปุ่ม Center Lock แยกต่างหาก ส่วนสวิตช์ปรับเบาะนั่งจะมีการปรับดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นในอีก จากดีไซน์ที่ดูโค้งมน และสวิตช์กระจกไฟฟ้าก็จะเหลือเพียงแค่ สอง ปุ่มเท่านั้น แต่ไม่ได้หมายความว่ากระจกตอนหลังจะต้องหมุนมือแต่อย่างใด เพราะคราวนี้จะมีปุ่มควบคุมให้เลือกว่าจะควบคุมสวิตช์กระจกไฟฟ้าที่ด้านหน้าหรือด้านหลังกันแน่ แถมช่องเก็บของบนแผงประตูก็จะมีขนาดพองามอีกด้วย แน่นอนว่ากระจกมองหลังจะมาเป็นแบบตัดแสงออโต้ เสริมไฟอ่านแผนที่ และสวิตช์ควบคุมที่ดูอลังการได้อีก ส่วนเบาะนั่งก็จะมีทั้งแบบหุ้มหนังในชื่อ Beach Brown หรือจะเป็นหนังเทียม Artico สำหรับผ้าไมโครไฟเบอร์ สีดำตัดขาวที่ดูสปอร์ตในบางรุ่น ซึ่งตัวเบาะนั้นก็จะมีการปรับดีไซน์ให้ดูสปอร์ตขึ้น และแน่นอนว่าเบาะคู่หน้าสามารถปรับด้วยไฟฟ้า พร้อมล็อกความจำฝั่งคนขับ และปรับอุณหภูมิร้อนเย็นได้ตามระเบียบ ส่วนเบาะหลังจะมีที่พักแขนพร้อมที่วางแก้ว เสริมด้วยตะขอแขวนเสื้อ อีกทั้งตัวเบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มความจุห้องเก็บสัมภาระ ถ้าไม่พับเบาะพื้นที่ด้านหลังจะมีความจุ สี่ร้อยห้า ลิตร และถ้าเป็นรุ่น อี วี จะมีช่องเก็บของด้านหน้ามีความจุถึง หนึ่งร้อยเอ็ด ลิตร ระบบช่วยเหลือการขับขี่จะยืนพื้นด้วย Adaptive Cruise Control Distronic พร้อมกับพวงมาลัยช่วยขับ ระบบเตือนมุมอับด้านข้าง ขณะถอยหลัง และขณะกำลังเปลี่ยนเลน แต่ถ้าเกิดถนนโล่งเมื่อไหร่ ระบบก็จะเปลี่ยนเลนให้อัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดให้ขับขี่ในเมืองแบบกึ่งอัตโนมัติ ซึ่งจะใช้ฟังก์ชัน เอ ดี เอ เอส แบบเต็มพิกัด ซึ่งในประเทศจีนจะพร้อมใช้ในปี สองพันยี่สิบห้า และประเทศอเมริกาจะตามมาหลังจากนั้น ส่วนระบบช่วยถอยจอดก็จะมีทั้งแบบปกติและแบบขั้นสูง ที่จะรองรับการทำงานที่ซับซ้อนกว่า พร้อมถุงลมนิรภัยที่คั่นกลางระหว่างเบาะนั่งคู่หน้านั่นเอง ขุมพลังประเดิมด้วยเวอร์ชัน อี วี ก่อน ซึ่งมีแบตเตอรี่ความจุ แปดสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จ เอ ซี สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และ ดี ซี สามร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ มีให้เลือกทั้งแบบขับหลังกำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร วิ่งทางไกลตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร กับแบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์เมติก ที่มีกำลัง สามร้อยห้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยสิบห้า นิวตันเมตร วิ่งทางไกลตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร ทั้งสองขุมพลังจะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ สอง จังหวะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเหมือนกับเกียร์อัตโนมัติทั่วไปนะ แต่จังหวะแรกจะทำมาสำหรับการออกตัว ส่วนจังหวะที่สองจะเน้นการขับขี่ทางไกลเป็นหลักนั่นเอง ในรุ่น อี วี จะมาพร้อมกับพื้นฐานรถใหม่ล่าสุด รองรับกำลังไฟถึง แปดร้อย โวลต์ พร้อมปรับปรุงตัวแบตเตอรี่ใหม่ แน่นอนว่าจะมีการเปลี่ยนจากแกรไฟต์ธรรมดามาเป็นซิลิคอนออกไซด์ผสมกับแกรไฟต์ รวมไปถึงความหนาแน่นของตัวแบตก็จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับวัสดุขั้วบวกขั้วลบ และเซลล์แบตเตอรี่ทำจากวัสดุรีไซเคิล แถมเวลาถอนคันเร่งและเบรกจะสามารถปั่นไฟเข้าระบบได้สูงสุดถึง สองร้อย กิโลวัตต์ ซึ่งขึ้นอยู่กับการตั้งค่าว่าจะมาเป็นแบบไหน ทั้งแบบปั่นไฟมาก ปั่นไฟน้อย ปั่นไฟปกติ หรือจะปรับแบบออโต้ก็ทำได้เช่นกัน ส่วนตัวทำความร้อน heat pump นั้นทางเบนซ์เคลมว่าจะไม่มีการใช้พลังงานไฟฟ้าแต่อย่างใด เพราะว่ารุ่นนี้จะใช้ความร้อนจากตัวมอเตอร์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ และบรรยากาศรอบๆ ทำให้ได้ความร้อนแบบไม่เสียพลังงานอะไรเลย รวมไปถึงชุดขับเคลื่อนใหม่ที่ช่วยในการลากจูงยิ่งขึ้น พร้อมกับระบบ Eco Assistant เป็นการช่วยประหยัดพลังงานอีกทางหนึ่ง และแน่นอนว่ารถรุ่นนี้ต้องรองรับ วี ทู แอล และ วี ทู จี สำหรับต่อไฟไปยังอุปกรณ์ภายนอก รวมไปถึงใต้ท้องรถก็จะมีดีไซน์แบบเรียบเหมือนกับ อี คิว อี และ อี คิว เอส เลย แต่ถ้าใครคิดถึงขุมพลังสันดาปแล้วก็ยังมีเครื่องยนต์ Mild Hybrid หนึ่งจุดห้า ลิตรให้เลือก เสริมด้วยแบตเตอรี่ความจุ หนึ่งจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง เป็นแบบ สี่สิบแปด โวลต์ แม้ตัวเลขกำลังจะยังไม่เผยว่าอยู่ที่เท่าไหร่ แต่จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ แปด จังหวะ มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหน้า และขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์เมติก เรียกได้ว่ารถรุ่นเดียวมีระบบขับเคลื่อนถึง สาม รูปแบบกันเลย สำหรับช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็นแบบ MacPherson Strut หรือจะเป็นอิสระ Three Link ซึ่งตัวชิ้นส่วนนั้นทำจากอลูมิเนียม และด้านหลังก็จะมาเป็นแบบ multi-link พวงมาลัย power ไฟฟ้า แน่นอนว่าก็จะมีการออกแบบตำแหน่ง rack ใหม่ รวมไปถึงวัสดุที่ใช้ในการทำแกนก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมทำให้การบังคับเลี้ยวทำได้ดีขึ้น สอดคล้องกับเสียงรบกวนที่น้อยลง และน้ำหนักชิ้นส่วนเบาลงอีกด้วย ขณะเดียวกันระบบเบรกจะมีการอัปเกรดใหม่ให้ทำงานควบคู่กับระบบควบคุมการทรงตัวแน่นอนว่ายังคงเป็นแบบเบรกไฟฟ้าอยู่แต่ในกรณีฉุกเฉินจนเบรกไฟฟ้าไม่สามารถทำงานได้ก็จะมีไฮดรอลิกสำรองมาช่วยเสริมเบรกแทนสำหรับ Mercedes-Benz CLA จะประกอบในโรงงานที่ประเทศเยอรมนีและประเทศจีนซึ่งมีแผนทำตลาดภายในปี สองพันยี่สิบห้า และประเทศไทยจะมาไหมต้องมาลุ้นกันหลังจากนี้